สวัสดีครับ ผมเอสปรมินทร์ นิลพันธ์พบกับในรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์รายการสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งและต้องการความแตกต่าง ที่จะพาคุณไปเปิดประสบการณ์ใหม่ของการแคมปิ้งนวัตกรรมและของ rare item ระดับโลก อยากให้ทุกๆคนได้มาเป็น camper มืออาชีพกับเราในรายการ Camp Safari วิถีคนแคมป์ สัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมจะได้พบกับงาน Grand Opening ของ Camp Safari Cross Max ความพิเศษของ Max ในปีนี้ได้ทำคอลเลคชันใหม่ขึ้นมาในเทรนด์ของแคมปิ้งทั้ง Max นะครับก็ได้ให้เกียรติบริษัทของ Camp Safari ก็ได้ทำผลิตภัณฑ์เป็น limited ให้กับทาง Camp Safari หลายตัวนะครับ เสื้อผ้ากระเป๋าสินค้าหลายตัวนะครับ Camp Safari เองนะครับก็ได้เชิญผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกคนมาในงานเปิดตัวงาน Grand Opening วันนี้นะครับบรรยากาศในวันงานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย จากทางเข้านะครับก็จะมีรถโชว์เป็นรถที่จะต้องไว้ลากนะฮะก็ลากรถพ่วงรถบ้านไป นี่กำลังเทรนดูเทรนแคมปิ้งดิดูยี่ห้อนี้นะครับโอ้โห Scomadi นะครับดูเทรนเขาโอ้โหดูยางหนามดูมีกระเป๋านะฮะน่าเที่ยวมากเทรนแคมปิ้งรู้สึกว่ามาแรงนะครับอยากรู้ราคามันว่าเท่าไหร่อันนี้ดูผู้ดีหน่อยใส่สูทขับเนาะน่าใช้นะฮะโอ้โหนี่รถสวยๆกันเลยโอ้โหตัวนี้นะครับรถในฝันผมอีกหนึ่งคัน Land Rover Defender เป็นรุ่นใหม่นะฮะขับนี่ไม่ต้องกลัวเสียแน่นอนสวยมากแล้วมาดูช็อปนี่ดีกว่าในช็อปเนี่ยเป็นเกี่ยวของ rare item ของ Limited ทาง Camp Safari ได้ออกแบบร่วมกับ Mac เหมือนอยู่ช็อปญี่ปุ่นที่ตัวเอกของเขาเลยวันนี้นี่เก้าอี้นะครับเขาเปิดตัวเป็นเก้าอี้ที่เขาทำส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋านะครับผ้าดีนะครับผ้า canvas นะครับเขา X กับ Camp Safari มีผ้าพันคอเขาผมใส่ที่เขาเอามาให้นะครับนี่ดูแพ็กเกจเกจน่ารักมาก สิ่งที่สำคัญไฮไลท์งานนี้นะครับเจ้าของก็บอกว่าเขาเป็นคนออกแบบเองกับศิลปินคนหนึ่งในเมืองไทย เป็นเสื้อ Mac X กับ Camp Safari อันนี้จะมีจำหน่ายในเมืองไทยและญี่ปุ่น และมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็จะมี2ลายนะครับก็ได้นะครับว่า Mac X กับ Camp นะครับก็งานไทยได้ส่งออกนอกบ้างนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์คนไทย ส่วนทาง Mac เนี่ยเขาก็เก่งผ้ายีนอยู่แล้วนะกางเกงยีนหลาย ๆ อย่างก็ไม่พ้นเกี่ยวกับอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับส่วนมากเขาเน้นอุปกรณ์แคมปิ้งเป็นหลัก มีห้องแต่งตัวนะครับกระเป๋านะฮะเสื้อผ้าผู้ชม ทางบ้านนะครับ ถ้าชอบแวะมาเยี่ยมชมช็อปได้นะครับ ตัวนี้ถ้าผมเห็นในเว็บไซต์เนี่ย20,000 กว่า ตัวนี้ 4-5 หมื่นไม่อยู่นะครับ อันนี้ต้องประมูลอย่างเดียวไม่มีขาย เก้าอี้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ผมเล่าประวัติก่อนดีกว่า เรื่องนี้นะครับมันมีความเป็นมา คนที่คิดเก้าอี้ตัวนี้ชื่อว่ามิสเตอร์เคอร์มิตมิสเตอร์เคอร์มิตเนี่ยอยู่อเมริกา เขาเป็นคนที่ชอบขับรถมอเตอร์ไซค์เขามาก เขาว่าวันหนึ่งเขาคิดขึ้นมาว่าเขาอยากจะเอาเก้าอี้ตัวนี้ ใส่รถ BMW เขาเนี่ย จะเอาไปยังไงดี จะทำให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง พอเขาทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายท่านผู้ชมให้ฟัง ต้องรับน้ำหนักได้ก่อนความแข็งแรง เป็นไม้โอ๊กนะครับไม้ที่เบารีดเป็นไอน้ำออกมา ให้มันแห้ง พอไม้มันแห้งมันเกิดความเบาและเหนียวแข็งแรงนะครับ ฝรั่งเนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยเขาประมาณสักน่าจะเกือบ100นะครับ ผมตอนนี้น้ำหนักผม 85 เดี๋ยวผมจะนั่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมฮะ สบายเลยนะครับ 80 นะครับ ส่วนความพิเศษของมันยังไง เขาบอกว่าเขาเป็นคนชอบขับมอเตอร์ไซค์ BM นี่เห็นไหมครับ ผมใช้เวลาถอดเนี่ย ถ้าวางพื้นตอนนี้ผมกลัวเป็นรอย นะครับ เขาก็จะใส่มอเตอร์ไซค์ BM เข้าไปได้ทุกที่ มอเตอร์ไซค์ BM เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นฝรั่งขี่จะมีกระเป๋าข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เอง แล้วเขาจะมีกระเป๋าของเขา พกพานะครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับท่านผู้ชม ออกมาแค่นี้ จริงๆแล้วเก้าอี้ตัวนี้จริงๆมันต้องเป็นผ้าตัวสีพื้น ก็มีสีแดง สีน้ำเงิน สีขาว แต่ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามาต่อยอดกันไหมฮะ เป็นบริษัทเสื้อผ้า ยี่ห้อ Northern Design นะครับ เขาก็มา collab กับเก้าอี้ โดยเอาโครงของเก้าอี้ นะครับทำผ้าให้กับเก้าอี้ตัวนี้ มาต่อยอดจากที่ราคาเก้าอี้อย่างเดียวนะครับ เปิดตัวมาในสมัยก่อน 9,000 กว่า วันนี้ราคาเก้าอี้เปล่าๆนะครับ เดิมๆ 13,900 นะครับ แต่พอมาใส่ผ้าตัวลายนี้เปิดตัวมา 20,000 กว่า อันนี้ราคาก็จะไหลไปเรื่อย เพราะว่าปีผลิตมาไม่เยอะทำให้สินค้าเนี่ยคนต้องการเยอะ ส่วนตัวนี้นะครับ เราเองเนี่ยเราเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ เก้าอี้ ของมิสเตอร์เคอร์มิตอยู่แล้วนะครับ ช่วงแรกเนี่ยไม่แพงหรอก แต่เราโดน resale ซึ่งเราใช้ประมูล ถ้าซื้ออาจจะราคาเริ่มต้นสักประมาณสัก ไม่เกิน 20,000 หรอก แต่ความที่ของไม่มี เราจึงต้องประมูลสู้กับคนทั้งโลก มันทำให้ราคาตัวนี้ไม่มีจุดหมายว่าราคาขยับไปที่อะไร มันอยู่ที่ว่าของหายากหรือหาง่าย ปัจจุบันนะครับในไทยเนี่ยผมว่ามีไม่ถึง น่าจะ50ตัวสิ่งที่ผมพูดไปวันนี้อาจจะมีน้อยหรือมีมากขึ้นอันนี้เราไม่ทราบนะครับคนที่เล่นยี่ห้อนี้อาจจะให้ข้อมูลมาทาง Facebook เราหรืออะไรคนที่รู้นะครับคนที่นับชิ้นได้นะครับแต่พี่เองเนี่ยด้วยประสบการณ์ที่เราไปกางเต็นท์มาไปเจอน้องๆมาเราก็จะนับดูว่าใครมีบ้างใครใช้บ้าง ท่านผู้ชมครับทำไมผมถึงหลงเสน่ห์ในแบรนด์นี้ไหมครับ เขาขายโน้ตฮาวเขาขายความคิดเขานะครับเขาขายมันสมองเขาเขาจะทำไงให้มันดูคลาสสิก และมันดูดี และตอบโจทย์ คนที่ชอบได้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ามันคิดยากมากจะคิดมาให้มันดังเลยเนี่ยผมว่ามันยาก
มีคนมาขอซื้อต่อไหม
วันนี้ก็มีคนมาขอซื้อต่อนะครับแต่ไม่ค่อยได้ขายเพราะว่าเหลือแค่ 2-3 ชิ้น นะครับบางทีถามว่าอยากขายไม่อยากขายแต่ว่า ถ้าเราเป็นร้านที่เป็นของ rare item แล้วเนี่ยถ้าเราขายหมดเนี่ยเราก็จะไม่มีอะไรโชว์ ผมก็จะต้องเก็บไว้ให้ลูกค้า ที่คนข้างหลังเนี่ยเขาได้เห็นของจริงไม่ต้องไปดูในเว็บไซต์หรือไม่ต้องไปต่างประเทศมาจับต้องก่อนว่าของมันดีหรือเปล่าถ้ามันดีก็อย่าไปซื้อถ้ามันนั่งแล้วไม่ดีก็อย่าไปซื้อเนี่ยผมก็จะเป็นหนูทดลองให้ทุกท่านได้ดูเลยว่าของมันดีจริงไหมถ้าไม่ดีอย่าไปซื้อครับ ผมซื้อว่าความชอบส่วนตัว ครับท่านผู้ชมครับที่ผมพูดมานะครับของ rare ที่วันนี้นะครับก็เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเปิดตัวงาน Grand Opening นะครับของ Camp Safari และ Mac ไปเลยครับ ที่นี่คือกรุงเทพธรรมชาติล้วนๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในงานว่าจะสนุกแค่ไหน
ฤกษ์งามยามดีฝนโปรยลงมาหน่อยเหมือนน้ำมนต์ก็ขอให้แคมปิ้ง ของเอ็ดดี้และก็หลานๆที่รักทุกคน มีความก้าวหน้าความเจริญ ขอเปิดแคมปิ้งณบัดนี้ครับ
คนนี้นะครับผมคุ้นหน้าเขามาก
โห
คนนี้เขาใส่แคมปิ้งเป็นนักร้องในศิลปินดวงใจของผมเป็นเกียรติมากนะครับที่พี่เป๊กเข้ามางานนี้
ยินดีกับ Camp Safari ด้วยครับ ก็คือเราเนี่ยได้มา Camp Safari ตั้งแต่หลายเดือนมากก่อนหน้านี้เพราะว่าได้มาจัดคอนเสิร์ตที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากแล้วก็พี่เอสเคยพาขับเรือ ล่องไปแล้วก็ล่องกลับมาแล้วก็
พี่เป๊กเคยมาเล่นคอนเสิร์ตนะครับที่นี่นะครับ
ยินดีมากครับยินดีกับ Camp Safari ด้วยครับที่โอ้โห ได้เปิดเป็นทางการแล้วก็ยินดีกับคนที่รักการแคมปิ้งด้วยที่จะได้มา สัมผัสบรรยากาศนะครับการแคมปิ้งแบบโอ้โหผมบอกเลยไม่มีในเมืองไทยแน่นอนที่นี่
ในที่สุดก็เปิดเป็นทางการแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับแบบ ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่เป็นป่าเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด blend กันตรงกลางระหว่างความสะดวกสบายกับธรรมชาติให้อยู่ด้วยกันได้ อย่าลืมนะครับ คนไม่ใช่หุ่นยนต์ คนคือธรรมชาติ กลับมาอยู่กับธรรมชาติบ้าง
โลกนวัตกรรมของ 2024 เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อยากรู้ว่า เพชรจะมาเล่าอะไรให้ฟังหนึ่งนะครับการเที่ยวแคมป์เนี่ยการ outdoor ทั้งหมดเนี่ยเช่นผมยกตัวอย่างก่อนว่าเที่ยวแคมป์เนี่ยที่เที่ยวป่าวิธีแรกคือ trekking คือการเดินเนี่ยสมัยก่อนของหนักเต็มกระเป๋าเลยหนักเป็น10 โลเลยเดี๋ยวนี้นวัตกรรมของเนี่ยเต็นท์เบาไม่ถึงกิโล ตะเกียบช้อนส้อมทุกอย่างเนี่ยเบาหลักขีดนะครับทำให้ในกระเป๋าเราน่ะสามารถ backpack เนี่ยไปได้ไม่เกิน10โลนะครับส่วน2คนที่เบื่อการกางเต็นท์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับมีรถบ้านคือถ้าประเทศต่างประเทศเนี่ยการไปแคมปิ้งเขาเนี่ย ถ้าเขามีเวลาน้อยหรืออาจจะเป็นคนที่มีสตังค์พูดตรงๆเลยเขาก็จะนำรถบ้านในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ารถบ้านเนี่ยคือเป็นชื่อห้อยของ Airstream ทำมาจากอลูมิเนียมแล้วข้างในเป็นเฟอร์นิเจอร์มีครบทุกอย่างเลยพร้อมคันเลยนะครับเขาก็จะลากใช้กระบะหรือใช้รถอะไรก็ได้ลากไป อยากไปนอนไหนก็ลากไปนอนเลยโดยไม่ต้องเช่าโรงแรมก็จะมีความสนุกความเพลิดเพลินเขานะครับแต่ว่า อีกยุคนึงเนี่ยเป็นยุคปีนี้นะครับกระแสมาแรงมาก เขาเรียกว่า motorhome motorhome ก็คือเป็นรถนะครับรถอะไรก็ได้ที่ขับได้เนี่ยคำว่า motorhome แล้วก็มี ตู้บ้านอยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็สามารถขับไปเลยอย่างนี้เขาเรียกว่ารถลากคาราวานแต่ motorhome นี่คือขับได้มีเครื่องยนต์ก็ขับไปนอนกินอยู่ในรถเลยจะสะดวกกว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยกระแสของ motorhome มาเยอะมากนะครับ เพราะบ้านเราเนี่ยประชากรที่ใช้รถตู้รถกระบะเนี่ยเยอะมากผมดีใจมากเลยที่คนไทยเราเนี่ยสามารถผลิตรถบ้านส่งออกได้ ท่านผู้ชมยังอาจจะไม่รู้ก็คนไทยเนี่ยนะครับผมว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้เลยผมไปดูมาแล้วนะครับหลายๆงานคนไทยก็ผลิตรถกันใช้เองได้แล้วโดยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับการที่ขายมาตรฐานของรถยนต์เนี่ยที่ประเทศบ้านเราประกอบพอรถเนี่ยแต่ละอย่างเขาคิดมาแล้วว่าน้ำหนักเฟอร์นิเจอร์ต้องเบานี่คือนวัตกรรมปีใหม่ๆที่กำลังเราจะเห็นประมาณนี้ปีนี้กำลังแบบเทรนกำลังมามาก 3 เรื่องนวัตกรรมของเต็นท์เนี่ยนะครับ ก็แคมปิ้งเนี่ยอยู่ได้ตามภูมิอากาศบ้านเราเลยเช่นอากาศร้อน เราก็นี่ฮะเราก็ใส่แอร์ ที่นอนเราไม่ต้องนอนพื้นแล้วเรามีที่นอนเป่าลมนะครับไฟ LED ทุกอย่างไม่ต้องใช้ตะเกียงแล้วเนี่ยคือผมพูดถึงเบื้องต้นเรื่องนวัตกรรม ในปี 2024 ที่คุณจะเห็น
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศงาน Camp Safari X Macยีนแต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เพราะช่วงหน้าเราจะมาคุยถึงหัวใจสำคัญของนักแคมปิ้งกัน นั่นก็คือเรื่องเต็นท์ครับ พร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษ กูรูเรื่องเต็นท์แนวหน้าของประเทศไทย ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ สนับสนุนโดยแคมป์อาร์ต